อาตมา พระโสรสอัตตสาโร ประธานสงฆ์ที่สำนักสงฆ์ถ้ำพระบ้านห้วยชันหมู่ห้าตำบลทุ่งเตาใหม่ อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ขอกล่าวอนุโมทนาบุญ กับหน่วยงานทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนา ภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ที่ได้อนุเคราะห์ ได้สงเคราะห์ บริจาคสร้าง ถังน้ำที่ตั้งถังน้ำสองใบ เพื่อให้สำนักสงฆ์ได้ใช้ได้เกิดความสะดวก ในเรื่องของน้ำเนื่องจากว่าปัญหาน้ำเป็นปัญหาหลัก ในที่สำนักสงฆ์ถ้ำพระของเราได้การอนุเคราะห์ครั้งนี้ต้องขอโมทนาบุญ กับหน่วยทหารเป็นอย่างยิ่งที่ได้เมตตาที่ได้ให้ความอนุเคราะห์มา ในโอกาสข้างหน้า นะก็มีโอกาสดีก็ ขอ จะขอความเมตตาอนุเคราะห์ อีกในครั้งต่อไปเพื่อจะได้พัฒนาสถานที่สำนักสงฆ์ตรงนี้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนื่องจากเราอยู่ไกลจากความเจริญนะหลายสิบกิโลจากตัวอำเภอ นะก็ขอ ให้หน่วยงาน ข้าราชการหน่วยงานทหารหน่วยงานพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ขอให้ท่านทั้งหลาย นะมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีลาภมียศถาบรรดาศักดิ์บรรดาศักดิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญขอโมทนาสาธุ